แบร์ขอบคุณครับผมนี่ว่ามีน้ำตาลปะใช่ไหม
เฮ้ยข้างหน้าผมมีคน
ขอบคุณด้วยนะครับ อ๋อตามมาจากแอปแดง
ดาวพี่
อุ้ยขอบคุณมากเลย ชอบเหรอ
ใช่พี่
จริงเหรอมันตั้งสองชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่พี่
stream ไปแล้วสองชั่วโมงเหนื่อย
Double kill.
stream ถึงกี่โมงครับพี่ อืมถ้าพี่กลับเซิร์ฟไทยได้พี่ว่าน่าจะเกินสองอะกูดูทรงละ แต่ตอนนี้อยู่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 บังไปก่อน
เออใช่พี่
น่าจะไม่น่าจะไม่เกินที่ถ้าอยู่บังอ่ะมัน อยู่บังมันสุ่มทีมไม่ได้อ่ะมันไม่ค่อยปั่นอ่ะ แต่ว่าถ้าอยู่บ้านดำเนี่ยสุ่มทีมจะเราจะปั่นได้ปะวะเราจะโดนแบบอันนี้ไหม
จะเจอบางเปิดใหม่หรือเปล่าพี่
stream ถึงกี่โมงหรอ ไม่กลัวแบบไปสุ่มทีมแล้วคนไทยมันลำใส่ไงจะเจอวัยรุ่น boxing ทำไงอ่ะ
อ๋อ ไม่รุ่นบ็อกซิ่ง
บินดิ <laughs> คิดถึงพี่แน็กวีน้องบีมสวัสดีครับตามมาจากตอรี่เหรอสวัสดีด้วยนะสวัสดี คิดถึงพี่ก็ต้องมาดูพี่บ่อยๆที่นี่แหละกดกระดิ่งกดจิ้มแจ้งเตือนไปซะเข้าใจไหม สวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนที่ตามกันมานะผม รู้สึกว่าแบบรำคาญผมหน้าม้ามากเลยอะอยากเปิดแบบอยากเปิดหน้าผาก
ไม่มีวะบ้านฟาร์มพี่ มันยิงกันอยู่พี่เอ้ยวาร์ปวาร์ปวาร์ป
ใช่แล้วน้อง
ดาวพี่
ฮะ
เมื่อกี้นี้ผมวาร์ปกลับมา
Triple kill.
เน็ตดีไหมแหละ
เออบ้านบ้านแอล มีตัวพี่บาเลต
อ๋อเห็นแล้ว
ต้องตัวผม
ยิงไม่โดนมาน้องอยู่บ้านฟ้าพี่ก็มีตัวเหมือนกัน ได้ปะเนี่ย
ดาวแล้วพี่ไอ้นี่มันจะทำตรงกับผม เนี่ยสับซะเลย
Quadra kill.
ไม่ได้หรอกนะกลับมาแล้วเหมือนกันเออซีแม็กก็กลับมาเล่นเหมือนกัน เห็นในซีแม็กก็ stream นะแต่ซีแม็กเล่นในมือถือนะครับ
ดาวไหนพี่
แต่ดีมบูทิ้งมือถือมาเล่นในคอมไม่ได้คอนโด
Dominating.
มีอีกตัวหนึ่งพี่ ผมน่าจะเล่นในมือถือเนี่ยแหละพี่
มีมีเครื่องดีดปะ
ไม่มีพี่แต่มีเครื่องวาร์ป
อ้าวอะไรอ่ะดีมบูไปลองไปไปลองหัดเล่นในคอมแบบ
วางประตูวาร์ปแล้ว
แค่แบบไม่ถึงสองนาที
เอ้าเดี๋ยวนี้ตู้วาร์ปต้อง cooldown ด้วย
ประตูตัวว้ามันต้องรอมันต้องรอมันต้องรอต้องโหลดต้องโหลด
Capturing the defense airdrop.
ได้ไหม
เกือบดาวพี่ ดาวพี่
ได้ไหม
อุ้ยข้างบนมี มีพันยาทันไหมน่ะ
เดี๋ยวพี่ไปเคลียร์ให้ข้างบนนะน้อง
Enemy nearby detected.
โอ้ย
Unstoppable.
เอามาดิบูสวย เราไม่คมเลยวะ ใช่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ดูเลยติดน้องอ่ารัญญาอีกหนึ่งโดนัทด้วยขอบคุณมากครับ เออว่าไปแล้วพี่ก็หิวโดนัทเลยเนี่ยเอาจริงพี่ไม่ได้กินพิซซ่ามาหลายวันหลายเดือนแล้วเนี่ยอยากกินเลยพูดแล้วก็หิว
Killing spree.
มาชุบกันมา
ปล่อยมันพี่
เอาว่ะ ไอแดงมันเป็นนักสู้ว่ะเดี๋ยวมึงเจอไอ้เขียวไอ้เขียวกูก็นักสู้เหมือนกัน ยังไง เอามาได้เขียวเออสวย อุ้ยดีมูเลยโหดจัดเลย
มีคนมา
อันนี้คือเริ่มเข้ามือเหรอ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วพี่
เฮ้ยได้ยินได้ไงวะกูยังไม่ได้ยินเลยหูฟังอะไรมึงเนี่ย
ไอ้เชี่ยแม่งมารับผมโคตรชอบเลย
เออว่ะมันวิ่งมามันล้าเลยนะ
Killing spree!
มันไม่บอแข็งเหรอ เฮ้ยยังไงเข้าได้
บายบาย
เออแดงแดงแดง ชุบไหมมันชุบไหม
Killing spree!
โอเคพวกวิ่งมาถึงพวกปาดล้าเฉยเลย
จริง <laughs> โคตรชอบเลย
ลองตั้งค่าใหม่ปรับมองรอบปรับเป็นสองร้อย แค่พี่ปรับหกสิบนี่แค่หัวหมุนแล้วเนาะถ้าสองร้อยคือแบบน่าจะกระดิกทีเดียวที่ว่า เนี่ยหมุนเป็นเบเบดเลยอ่ะเป็นลูกข่างได้เลยอ่ะ
มาพี่
อ่าหาแนวร่วมกับ stream คนเดียวมาหลายเดือนหลายปีเหงาเกินแล้วช่วงนี้ต้องหาเพื่อนเล่นด้วยนะ
ดาวพี่
สวยน้อง
Killing spree!
ผมนี่เล่นโซโล่เหงาเหงานี่
Capturing the defense airdrop.
โคตรเจ็บพี่
อุ้ยมันมีซองชาร์จว่ะอ๋อในกล่อง ของแรงของแรงตัวนี้ของแรงเลย พี่รู้สึกแบบพี่หน่วงมากเลยตอนนี้คือแบบมันหน่วงในร่างกายแบบความคิดอะไรมันหน่วงไปหมดเลยอะ
เอาไว้พี่ผมเปิดประตูวาร์ปไปบ้านนู้น
แป๊บนึงแป๊บนึง เปิดรอเลยก็ได้นะ
วางประตูวาร์ปแล้ว
ผมแม่งต้องคูลดาวน์ด้วย
เออ กว่ามันจะวาร์ปเสร็จอะเออ
ปรับให้นักแข่งช้าลงเลยพี่
เข้าวาร์ป อ้าวใช่มันตัดจังหวะได้ช้าลงเพราะมันโกงเกินมันเข้าฟุบฟับฟุบฟับออกไง
ใช่ จุกสบายเลยนักแข่ง
เฮ้ยระเบียงบ้านดิม
อุ้ยหัวแตกหัวแตก
ดีนะพี่ไหวตัวทันเมื่อกี้โอ้ยหลังยิงน้องกูตาย <laughs> มันมาจากไหนวะ
ดาวแล้วพี่
เออ สวย
คานลง
Killing
เฮ้ยพี่ยังรอดอยู่ดี
มาพี่
spree!
เดี๋ยวพี่คานลงไปเดี๋ยวพี่คานลงไปคานไหมหรือว่าขึ้นมา
ได้พี่ กูแม่งมาแล้วพี่
โอเคโอเคเฮ้ยพี่คานมาแล้วน้อง
โดดสองคานมาพี่
Wipe out.
เอ ตอนกูไม่โผล่มันก็ไม่ออกมานะ
ขอบคุณนะ
พอกูโดดอะไรมันออกเลย
เอาเฮ้ยคานหายไปอ่ะ
Killing spree!
ไหน
บนบ้านตายยังพี่
เฮ้ยเป็นไรวะเนี่ยแม่งวิญญาณแบบอายุคงอายุเคไม่เข้าสิงพี่เลยว่ะสงสัยพี่แบบไม่เชื่อมั่นไม่ศรัทธาแล้วมั้งเนี่ยวิญญาณไม่สถิตแล้วอะ
<laughs>
คือแบบความรู้สึกมันแบบไม่ตึงเลยตอนนี้คือแบบไม่อยากเล่นเลยอ่ะเล่นไปก็แบบสู้ใครก็ไม่ได้อะอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ไหวพี่ไหว timing มันไม่ได้พี่
ว่างๆเดี๋ยวมาเปย์ใหม่ว่ะขอบคุณครับผมไว้เจอกันนะ อะไรนะเดี๋ยวเปิดเทอมเด็กก็ไม่ได้มาดูแล้วเอาทำไมอ่ะ น้องรัญญาก็จะเปิดเทอมแล้วเหรอครับ
เอ้ยยิงกันพี่อุ้ยพี่รัดผม
ฮะร้านอะไรน้องแดงแป๊ด
อ๋อแตงแปะโอเค
บนหลังคามาดีมเราต้องขึ้นเราต้องซื้อขึ้นเดี๋ยวดีไปหามันดีมีปะ
อืมผมมีแตะเหรียญน่ะพี่พันสอง
มีแต่เหรียญเหรอ มันต้องซื้อดิเฮ้ยเฮ้ย อ๋อเคนเหลือง
อ๋อเคนเคน
อ่ะโอ้โหรัดอันนี้รัดพี่นะอันนี้รัดนะ
ดาว ฮะ
เฮ้ยหน้าพี่ เอ้ากูเล่นซองชาร์จเหรอวะนึกว่าเล่นซองนี่
Killing spree!
Enemy nearby detected.
ดาวไหมพี่
โอ้โห
สามเม็ดพอ
ปืนกูบั๊กหรือมึงอืดวะเนี่ย
Killing spree!
เหมือนมีคนวิ่งข้างบนเลยว่ะ
เมื่อกี้ซองชาร์จสี่เม็ดมันไม่ตายอะดีบู
Killing spree!
เอ้ยเฮ้ยดีเราต้องแชมป์ไม่ได้น้อง ถ้าเราแชมป์อะมันจะมีแบบอะไรเกิดขึ้นพี่จะไม่ spoil แล้วกัน
ใช่เหรอพี่ อะไรอะพี่
เออมันจะมีแบบเอฟเฟกต์แบบอลังการงานสร้างแบบว่าแบบครบรอบแบบสิบปี
อ๋อ
Free Fire อ่ะ
เฮ้ยดาดฟ้ายิงผมแม่ง
ตรงไหนวะอ๋อหลังคาเหรอ
ใช่มันลาดผมแล้วด้วย
อุ้ยข้างบนเยอะจัดเอ้ยมันโดดลงมาแล้วดิม
ดาวหนึ่งพี่
เราขึ้นไปรำกับมันนี่น้องสามตัวโดดลงมาแล้วน่ะ
ดาวอีกหนึ่งพี่
สวยน้อง
Killing spree!
เฮ้ยมัน warp หนีมัน warp หนีโอ้โห
เฮ้ยมัน warp เอาเรื่องจัดเลย
มันจะไปชุบพี่มันจะไปชุบ
เปลี่ยนละ
มันชุบแล้ว
พี่เปิดวงพี่รอ
โอ้โห
อ่าแปลงร่างรอก็ชาร์จรอเลยครับอุ้ยอ่ามันสวนได้เอ้ยหลังคาดิมหลังคายิง อะไรวะแม่งเอ้ย
ขอบคุณนะ
ตั้งไอ้บอลหน่อยพี่
ยิงนี่เกมโอ้โหไม่ยิงมา
เอา
เดี๋ยวดิ
พี่ ทำไมพี่ไม่ยิง โอ้สิบแปดคิวผม
โอ้ กากเกินทำไมพี่กากจังอ่ะน้อง มีผู้ได้สิบแปดคิวเลยเหรอ
พี่ซียู ใช่พี่ พี่ซียูลบวย
เฮ้ยทำไมมันยิงได้เยอะจังวะ กูพยายามเล่นนี่